น่ารักน่าเอ็นดูน้องมายูเลิกเรียนรีบไปให้กำลังใจอั้มเรียกได้ว่าน่ารักมากหลังจากที่อั้มพัชราภาและน้องมายูแม้กระทั่งวันที่เปิดตัวภาพยนตร์น้าอั้มเมื่อน้องมายูเลิกเรียนก็รีบไปให้กำลังใจน้าอั้มถึงโรงหนังเลยทีเดียววันนี้ ยี่สิบสาม มกราคม หกหก เป็นวันที่เปิดตัวภาพยนตร์ทิดน้อยเริ่มฉาย ยี่สิบห้า มกราคม หกหก ทุกโรงภาพยนตร์ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีกับนักแสดงทุกคนเช่นเดียวกับเมปฏิตากำเนิดพลอยได้พาน้องมายูลูกสาวสุดที่รักไปให้กำลังใจและแสดงความยินดีกับน้าอั้มเอ็นดูลูกสาวดาราดังเลิกเรียนรีบไปให้กำลังใจอั้มพัชราภาถึงโรงหนังโดยสาวเมย์โพสต์ภาพน่ารักน่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัวแอดเมเฟื่องพร้อมข้อความระบุว่าเลิกเรียนมาอยู่ก็รีบมาหาน้าอั้มเปิดตัวหนังทิดน้อยเฮงเฮงปังเริ่มฉาย ยี่สิบห้า มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์แอดอั้ม underscore พัชราภาแฮชแท็กทิดน้อยสาวอั้มได้คอมเมนต์ตอบว่ารักท่ามกลางแฟนคลับแห่ชมความน่ารักจำนวนมาก